เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมที่ใช้กันมาหลายปีนะครับก็ยังคงใช้สิทธิ์ได้อยู่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้โดยมีวงเงินโอนเข้าบัตร ตามรายละเอียดดังนี้นะครับวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับก็เป็นวงเงินซื้อของนะครับ200และ300บาทตามเกณฑ์รายได้นะครับก็นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปรูดซื้อของได้ตามปกติเหมือนเดิม วงเงินที่2นะครับเป็นวงเงินค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะนะครับได้วงเงินคนละ500บาทรถเมล์รถไฟรถไฟฟ้ารถใต้ดินรถบขส.นะครับใช้สิทธิ์ได้วงเงินคนละ500บาทนะครับเงินเข้าบัตรตั้งแต่1กุมภาพันธ์นี้ วงเงินที่3นะครับเป็นวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มกับร้านค้าที่ร่วมโครงการนะครับก็จะได้ส่วนลด100บาทนะครับในรอบ3เดือนก็คือเดือนมกรากุมภาและมีนาคม66นี้ได้ส่วนลดคนละ100บาท วงเงินที่4นะครับเป็นวงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้านะครับเงินโอนเข้าบัตรวันที่18กุมภาพันธ์นะครับก็ได้ สูงสุดครัวเรือนละไม่เกิน315บาทนะครับซึ่งหลักเกณฑ์ก็คือค่าไฟฟ้าในเดือนมกราคมนะครับบ้านของท่านต้องใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์315บาทและท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือตามที่จ่ายจริงไม่เกิน315บาทโอนเข้าบัตร18กุมภาพันธ์นี้สามารถกดเป็นเงินสดได้ แต่หากในเดือนมกราคมบ้านของท่านใช้ไฟฟ้าเกินเกณฑ์315บาทท่านก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้ ถัดไปเป็นวงเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาครัวเรือนละไม่เกิน100บาทตามที่จ่ายจริงนะครับซึ่งเงินโอนเข้าบัตร18กุมภาพันธ์เช่นเดียวกับค่าไฟฟ้านะครับสามารถกดเป็นเงินสดได้หลักเกณฑ์คล้ายๆค่าไฟฟ้านะครับก็คือค่าน้ำประปาในเดือนมกราคมบ้านของท่านต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์315บาทและท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือตามที่จ่ายจริงสูงสุดไม่เกิน100บาทนะครับแต่ถ้าเกิดในเดือนมกราคมบ้านของท่านใช้น้ำเกินเกณฑ์315บาทท่านก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้นะครับทั้งค่าไฟและค่าน้ำนะครับ ในเดือนมกราคมนะครับพอ ต้นเดือนนะครับต้นเดือนกุมภาเนี่ยบิลค่าน้ำค่าไฟมาท่านจ่ายเองไปตามปกติก่อนนะครับจากนั้นถ้าใช้ไม่เกินเกณฑ์เงินช่วยเหลือก็จะโอนเข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับสามารถกดเป็นเงินสดได้ และวงเงินที่ 6 นะครับก็จะโอนเข้าบัตรสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็ได้คนละ200 บาทโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้สามารถกดเป็นเงินสดได้ นะครับแล้วก็มีรายการพิเศษ อีกรายการหนึ่งนะครับอันนี้เป็นวงเงินช่วยเหลือค่าก๊าซหุงต้มปตท.กับร้านค้าที่ร่วมโครงการนะครับอันนี้สำหรับผู้ประกอบการร้านค้าขนาดเล็กหาบเล่แผงลอยพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยต่างๆที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเข้าร่วมโครงการกับทางปตท.ก็จะได้รับส่วนลดค่าซื้อก๊าซปตท.พิเศษอีกคนละ100 บาทในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ